กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพอกับ น้องนัดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามสวยๆกำลังอัน สิลงวัดพี่น้องเพราะว่าวัดบ้านเฮาเพิ่น เพิ่นบ่ใส่บาตรแต่เช้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิใส่บาตรสวยแน่เพราะว่ารอ บ้านอื่นบ้านใกล้เคียงเนาะ กะละคนละได้นี่แหละบ้านใกล้เคียงก็ได้ แต่เพิ่น ใส่บาตรสวยเพิ่นบ่ได้ใส่แต่เช้าเนาะ ตอนนี้เรากำลังย่างลงวัดตอนนี้ หนาวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศหนาวแห้ง ก็เลยต้องใส่เสื้อแขนยาว <laughs> อืม อันนี้เป็นรอบๆวัดพี่น้องเอ้ย อันนี้คือต้นอินทผลัมเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีนานผักเพิ่นปลูกหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ตอนนี้น้องนัดกำลังสิขึ้นไปเนาะ ไผก็คือมาเต็มทั้งแดดนะบัดนี้
ว่าหนาว
<laughs>
อ้าว
บรรยากาศหนาวแฮง
คือยิ้มกระแลกกระแลก
กี่แก้มบุ๋มสนีป่าพี่น้องเอ้ย ครบสุด
เอ้ยหายเลยว่า บอก ถ้าได้ดมฉันนะ ถ้าได้ดมฉันนี่เลย นายดำมาลูกบ่
อยู่วัดกับคนบ่ค่อยหลายปานใดเด้อพี่น้อง
กินอีดำนะลูก กินอีดำนะลูก กินไม่ดำนะ โอ้ยหอมแต่แก้มเท้า หอมแต่แก้มเท้า
กำลังถวายพี่น้องเอ้ยตอนนี้
ว่าอีนายนี่เป็นยังไง
<laughs> ตอนนี้กำลังงานตักถวายพระแล้วก็แม่ข้าวแม่ข้าวกับพระสิเอากินก่อนเนาะ อันนั้นคือแม่แม่น้องอเนยกำลังตักที่ถวายพระพี่น้องเอ้ย แม่น อันจัดไปถวายพระเพราะว่าพระเพิ่นขึ้นมาแล้วแล้วก็ อากาศมันลมหนาวแล้วเพิ่นก็ลงลงไปสันอยู่อยู่กุฏเพิ่นเนาะ อืม
สนี่ไข่มันคือเช้าเงินเลยนะว่าสนี่
เออยายจะไปกินอยู่เมื่อวานเนี่ย เฮาคือบ่เห็น
โลทาน กระปุ้นเห็นปะ
เฮ็ดโรงทานข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
จีนว่าไงใช่กันเนาะ
ข้าวปุ้นนมจีน
ให้เราคือตักยอนๆเย็นๆมาอะไร
สนี่มาเบิ่งดู
ไม่ใช่เนี่ยนะ
สวยงามมาก
กำลังไปถวาย
กำลังจะไปถวายพระ อยู่กุฏ
อ่ะเอาให้เย็นเป็นทีเป็นสวยแก
เพิ่นอันนั้นเพิ่นตักใส่ข้าวเจ้า
ฮะ
เพิ่นตักใส่ข้าวเจ้า
บ่นางกระปุ้นเท่าไหร่
แม่น
อืม ยายเสือเหลืองเสือแดงนี่ย่างมันกลับมากลับมาอยู่
สบายดีพี่น้อง <laughs>
ว่าอีนายเฒ่านี่มันเฮ็ดสีคือ
อันนี้นะอันนั้นคือน่ะ โลหะพัน อันนี้นะเอาเขาจะเอาจับ อืมเข้าไปหาอยู่แล้ว อันนี้น่ะนะ ง่ายง่าย
ตอนนี้กำลังสิจัดให้แขกให้คนกินพี่น้องเอ้ย
มาใส่นะไม่ใส่มาใส่น่ะ
ผู้ใส่น้ำก็ใส่น้ำเนาะ
เออใส่ในแม่น้ำนะ ป้ามาใส่น้ำเนี่ย
เขียว มาพี่
ใส่เอาใส่น้ำเอาเขาไว้แล้วนี่เห็นเดินเอาไปจืดอยู่เปล่าตัวเอง คือ จักแม่ไผดอก
สวัสดีพี่น้อง แม่น้องแก้มบุ้มเออเลยล่ะเจ้าทางหนามันถ่าย
ว่าเพิ่นก็งามเลยเพิ่นไหน
เฮ้ย ยังมากินแล้วยังกินกับพวก
ผู้สาวมีแต่จื้อมันมีแต่ผู้งามๆในหมดเลย
อุ้ยบ่มีเงินถ่ายเนาะ
โอ้ยหาเงินสิบพันก็หายไป
ตอนนี้กำลังตักยายพี่น้องเอ้ยผู้เฮ็ดจับผู้เอาใส่จานเนาะ
สิบ ไปอยาก
ใส่กันพี่น้องเอ้ย
แม่น้องแก้มบุ้ม
ให้ ให้ได้กินคู่คู่คู่คนเด้อ
เอาไปกินสู่คน
แมน
อะไรผู้แต่งกับเขาคือบ่มี
ผู้แต่งพระเขาเนาะบัดนี้
เฮ้ยเฮ้ยเตี้ยเตี้ยเตี้ยมาแต่ง
<laughs> เสีย เสียไปน้องเต็มบุญเนาะ
<laughs>
เอาเลยให้กินสู่คน
แมน ให้ได้กินคู่คู่คู่คน
<laughs> เดี๋ยวเรา
ผักข้าวก็มีของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ยเต็มเยอะแยะเลย
ได้ไปบ้างอย่าตักเต็มแล้วที่
ห่วงใคร
คุณกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปตามทาง ไปติดต่อพ่อบ่าวให้ป๊บเมื่อ ตอนแรกบัตตาใหญ่กว่าท่อ ตอนแรกนะ
มาใหม่ได้ตอนแรกเพิ่นมาลอยกิน
โสดเด้อพี่น้องนี่
เอาถั่วบางใหญ่มาให้กู กูก็เอาใส่ซองจับลงแล้วใส่ผักละลาย
เด้อ มาเลย เอา
มามาเบิ่งของอยู่ของกินพ่อแม่พี่น้อง
ไม่กินข้าว
ยายทุกคนสนี่ยาย
เต็ม มีมากมายหลายอย่าง เอื้อเตี้ยกำลังตักตอนนี้
ตัวมาร้อนหลัง
<laughs>
เฮ้ยเสียวอีเสียวเพิ่งเห็ดยังเฮ้ย
ซอยกันคนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ย
หุ่นมันดีนะเฮ้ย
แจกจ่ายให้แขกให้คนกินซะก่อนเด้อบ้านเพิ่นกินซะก่อนบ้านเฮาจังกิน
แอนให้บ้านไกลกินก่อนเฮากินน้ำลังก็ได้
ให้ได้กินทุกคนเลยเนี่ยทุกคนเลย
แม่น
อ่ามาแม่มาเสิร์ฟนี่
เสิร์ฟเสิร์ฟ ท้ายเสิร์ฟ
สายเสิร์ฟจ้าพี่น้อง
ก็สิบังๆแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย
เห็นว่างามผมอยากเก่ากล้องโอ้โห
ว่าโอ้ยน้องก็จะบัดส้มแท้ส้มหวานพี่น้องเอ้ย
<laughs>
แต่นี่เห็น
สมว่างามแห่งคืนเลยเนาะ
หนักแสดงแล้วสนี่
แห่งคืนแล้วแห่งอยากลี่แล้วอยู่เจ
สนี่แม่น้องแก้มบุ๋มกิกกี้อะนะอันนี้แนมมาดู อืม
แต่นี่นี่งามใช่ว่าใจดีแสดงให้เบิดผู้ชอบ
ซอยกันเฮ็ดคนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เราก็ได้ทำบุญก็อิ่มมกอิ่มใจพี่น้องเอ้ยอิ่มท้องอิ่มใจเนาะสาธุพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเอาบุญนำกันเด้อ เอาบุญนำกันอนุโมทนาบุญนำกันเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมมารับชมช่อง ลูกสาวแม่ใหญ่จื้นก็ขอให้ได้บุญหลายๆเด้อบุญค้ำนำสู่เนาะไปทางใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าให้มีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมาเด้อ สุขภาพแข็งแรงสุขุสุคนเนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน บ่ว่าอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ให้มีแต่เงินแต่ทองให้หลั่ง ไหลมาเทมาให้ร่ำให้รวย บ่ให้มีความซวยให้มีแต่โชคแต่ไสเด้อพี่น้องเด้อ ให้มีแต่โชคแต่ไส จังได๋ก็สุขภาพอะไรมาก่อนเนาะ ถ้าสุขภาพแข็งแรงเฮ็ดหยังมันก็ ราบรื่นเจริญรุ่งเรืองเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ใจศรัทธาใจบุญเนาะ เอาบุญนำกันมื้อนี้น้องนัดก็มา ทำบุญก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านก็ได้บุญนำกันเนาะ อืม
อีน้อยนี่คือใส่
สนี่กำลังเอาไปเสิร์ฟตอนนี้พี่น้องเอ้ย
สีผักแต่ว่า
อืม
บ่วงเบิดบาทเอ้าเพิ่นแล้ว
สบายดีเด้อพี่น้อง
เอาบ่วงบ่พอกันนะ
ว่างเบิด
โอ้ยทุกคนเลยบาทนี้ คนงามย่อเสิร์ฟเลยได้ทุกคนเลยบาทนี้
แห่น้องแก้มบุ๋ม เสิร์ฟไผบาดนี่
เอาไว้อ่ะเอาภาษาผสมไป
ขวัญยังใส่ชะนี่อยู่
บ่เบิ่งเอามาใส่อีก ใส่อีกไว้ใส่อีก
บ่วงบ่วงบ่พอ
อืมตอนนี้กำลังสิเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย
มาใส่อีกแม่น้องอันนี้
ซันนี่เป็นคนเสิร์ฟซอยกัน ย่อแขกย่อคน
ตัวใหญ่จ่อยท่านสุดเมื่อไหร่เนาะ ตัวใหญ่จ่อยมันไม่ทำ
ผู้งัดก็งัดพี่น้องเอ้ย จานไผจานมัน จานไผจานลาว
มันอยากกายหลัง
เป็นจังไดป้า
แซ่บแซ่บสบายดี
อืมแซ่บแซ่บเพิ่นน่ะ
แซ่บแซ่บ
เป็นจังไดผ่านอยู่บ่
สบายดีพี่น้อง
ผมแม่ใหญ่จืดบ่ได้ บ่ได้เข้ากลุ่มเด้อแม่ใหญ่จืดนี่นั่งอยู่ผู้เดียวเลยอิงเสาเลย <laughs> คนละถ้วยละถ้วยพี่น้องเอ้ย คนก็สิบ่หลายปานใดเพราะว่าบ้านเฮาบ้านน้อยพี่น้องเอ้ยบ้านบ่ใหญ่ อ้าว ป้าเต็มจานให้อึกเพือกพี่น้องมีแต่ตีน <laughs> จัดแต่งผ้าขาวไปพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ย พระคงผ้าขาวไปพร้อมกันเลย
ใส่เหงื่อหมดแซ่ ขนาดมันน่ะสมพักเลยน่ะ คนเขาก็อยาก กินข้าวปุ้น เอาโยเขกโลกเอาโยเขกโลกเสือโปงไปละ
บ่มีบ่วงเนาะ บ่วงเนี่ยพ่อชื่อมาจากตรง
ยายไปมาจอบยังอีแหละ
ลองหาเกลือนำ
อืม
พี่อาป้าบ่วง
เออคืองามใช่วะ
อืม
เอามาได้เงินหนึ่งข่าวบ่าวย่อง
<laughs> อืม
ว่าทุกคนบรรยากาศกินทุกคนเลย
บรรยากาศได้กินสุคนอยู่บ่
กินไปทุกคนอยู่ที่
ร้านแม่ครัวอาสิ <laughs>
สบายดีพี่น้องเมื่อนี้ก๊อปปี้ใช่ไหมเต็มหมอเนี่ย
<laughs> ก็ปีสิเอาตอนเกี่ยงพี่น้องเอ้ย
เอาตะเกีย เนี่ยหาบ่วงจนเมื่อยบ่เห็นทุกคนเขาเจ้ากินแล้วก่อน
บ่วง แม่นบ่วงกับบ่หลายเพราะว่าบ่วงอยู่ในวัดที่เฮาก็บ่ได้เอาลงมาเนาะ
เฮ้ย ถ้าบ่อยากอายบ่ถวยเต็ม
อ๋ออันคนคนสดนะ
<laughs> เอาล่ะพี่น้องเฮาก็ได้เห็นแบบนี้โอ้เฮาก็อิ่มบุญอิ่มใจเนาะพี่น้องเนาะที่ได้
มากมายดีเนาะเบิร์ดเนาะ
ลงมา แม่นนิสัยสุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายท้ายสุดพี่น้องเอ้ย
เนื้อกระเบิดยังกระเบิดจ้า
<laughs> พอดีกันพี่น้องเอ้ยพอดีเบิดเลย
พอดีบ่พอเนาะ
<laughs> เจ้าของเฮือนบ่เป็นหยังพอดีบ่พอ สำนี้เฮาก็ อิ่มใจแล้วพี่น้องเอ้ยดีใจหลาย
ตอนนี้เราก็อิ่มใจแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราได้ทำบุญเนาะ
แม่นดีใจหลาย เหยื่อข้าวปุ้นบ่ติดหัว <laughs>
เรือขบวนติดหัวเนี่ยเนาะ
อืมเฮาเห็นแบบนี้เฮาก็โอ้ยสาธุ เอาบุญนำกันพี่น้องเอ้ย มีทั้งผ้าขาวนำพี่น้อง แล้วก็
หลายอย่างได้
แม่น
เรียบร้อยสินะ
แซ่บบ่อะโอ้ แซ่บขนาดเลยเพิ่นว่า เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มได้นี่ แล้วแต่ผู้ใดสินั่งอยู่ไสเนาะ แล้วก็ทางนี้ กินกินมีทั้งผักขาวพี่น้องเอ้ยมีมากมายหลายอย่าง
อาหารบักหลายหนึ่ง
แม่น
กันเด้อพี่น้อง
แม่สาวบัวไลก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> กินกินกิน เอาล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ สบายดี
ดี